บัดนี้ จะได้แสดงธรรม เป็นเครื่องตักเตือนสติ คนเจ็บไข้ ขอให้ ตั้งใจฟัง ดังต่อไปนี้ ความเจ็บไข้นี้ พึงเห็นว่าเป็นของธรรมดา ที่จะต้องมีมาแก่สังขารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ชนิดไหน เพราะเหตุว่า สังขารทั้งหลายจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะต้อง มีความเปลี่ยนแปลง ทั้งทางขึ้น และทั้งทางลง เปลี่ยนแปลงไปในทางขึ้น ก็ดูสบายดี แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงมาในทางลง ก็คือความเจ็บไข้ นั่นเอง และเมื่อสังขารมีอายุมากขึ้นตามลำดับแล้ว มีแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางเจ็บเจ็บไข้ไข้ นี่แหละ คือข้อที่จะต้องมอง ให้เห็นตามที่เป็นจริง ว่าสังขารทั้งหลาย ต้องเป็นอย่างนี้เอง สรุปความว่า ความเจ็บเจ็บไข้ไข้นี้ มันเป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลาย ที่นี้ <coughs> จะได้พิจารณา กันต่อไป ว่าความเจ็บไข้นี้มีมาทำไมกันแน่ เรา ควรจะพิจารณาในทางที่จะให้ได้ประโยชน์ คือควรพิจารณาให้เห็นว่า ความเจ็บไข้นี้มีมาสำหรับจะตักเตือน ความเจ็บไข้ไม่ได้มาสำหรับให้เป็นทุกข์หรือเสียใจ ไม่มีเรื่องที่จะต้องเป็นทุกข์หรือเสียใจ จะเป็นทุกข์หรือเสียใจ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะสังขารต้องเป็นอย่างนี้เอง แต่ที่แท้แล้ว ความเจ็บไข้ไม่ได้มาเพื่อจะให้เป็นทุกข์ หรือเพื่อจะให้เสียใจ แต่ว่ามาเพื่อตักเตือน ให้ฉลาด มาเพื่อสั่งสอนให้ฉลาด หรือว่ามาเพื่อบอก ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัว สำหรับการดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ ถ้ายังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร มันก็ต้องเป็นทุกข์ ด้วยความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ถ้าจะไม่ให้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ก็ต้องอย่าเวียนว่ายไปในวัฏสงสาร เดี๋ยวนี้ความเจ็บความไข้ มาเตือน ได้มาแสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้เอง ถ้าต้องการจะพ้นจากความเป็นอย่างนี้ คือความเจ็บไข้แล้ว มันจะต้องเตรียมตัวสำหรับความดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือนี่เป็นความดับ ของสังขาร อย่าให้มีเชื้อเหลือ มาเกิดอีกต่อไป ถึงแม้ว่าร่างกายยังไม่ทันจะแตกดับ จิตใจ มันก็ สมัครจะแตกดับ เรียกตรงๆว่า เราสมัคร ที่จะไม่มีตัวกู กันเสียแต่เดี๋ยวนี้สมัครที่จะไม่มีตัวกูกันเสียแต่เดี๋ยวนี้ เราจะมีการปลงใจลงไปในทุกสิ่งทุกอย่างว่า หมดเรื่องกันทีสำหรับ สังขารนี้ สิ้นเรื่องกันที สำหรับสังขารนี้ จะไม่มีความคิดว่าตัวกูหรือของกู เหลืออยู่อีกต่อไป เรามีความรู้สึกอยู่ว่าถ้าจะขืนเวียนว่าย อยู่ในวัฏสงสารแล้ว ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าต้องการจะหยุดความเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ ก็ดับความรู้สึกของสังขารว่าตัวกูตัวกูนั่นเสีย ไม่มีความรู้สึกอะไรว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเราเสีย สังขารมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ถ้าเรา ไปยึดถือเอาว่า สังขารเป็นของเรา ความเจ็บไข้มันก็กลายเป็นของเราไปด้วย เราก็รู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกเสียใจรู้สึกน้อยใจ ถ้ามาตั้งใจกันเสียใหม่ให้เด็ดขาดลงไป ด้วยสติปัญญา หรือด้วยกำลังจิตอันเข้มแข็ง ว่า เรื่องของสังขาร ก็เป็นเรื่องของสังขารไปเถิด เรื่องของสังขารก็จงเป็นสังขารไปตามเรื่องของสังขารเถิด อย่ามาเป็นเรื่องของเราเลย เรื่องของสังขารคือไม่เที่ยง สังขารเป็นทุกข์สังขารเป็นอนัตตา แต่เรื่องที่เราปรารถนานั้นเป็นเรื่องหยุด เป็นเรื่องดับเป็นเรื่องสงบ เป็นเรื่องเย็น เป็นเรื่องของพระนิพพาน จิตจะต้องมองให้เห็นเช่นนี้เสียก่อน จึงจะไม่ถือเอาเรื่องของสังขารมาเป็นเรื่องของเรา ให้สังขารเจ็บไข้หรือสลายไปตามธรรมดาเถิด จิตจะไม่ถือเอาความเจ็บความไข้หรือความตายนั่นมาเป็นของเรา จิตจะไม่ผูกพันกับความเจ็บไข้และความตาย แต่เปลื้องจิตออกมาเสียจากความเจ็บความตาย มาสู่ความเป็นอิสระ ไม่ต้องเวียนว่ายไปในสงสาร นี่แหละคือคำเตือน ที่ความเจ็บไข้มันมาเตือน ให้เราฉลาดขึ้น ไม่ได้มาเตือน ให้เราเป็นทุกข์ ไม่ได้มาเรียกร้องให้เราเป็นทุกข์ เพียงแต่มาเตือนว่าจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อม สำหรับความดับไม่เหลือ แห่งความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู โดยใจความก็คือดับตัวกูดับของกูเสีย ไม่ใช่มาเตือนให้ฆ่าตัวตายเร็วๆเป็นต้น มันไม่มีประโยชน์อะไร แต่มาเตือนว่าให้ดับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูเสีย ดับความยึดมั่นในอะไรอะไรว่าเป็นของกูเสีย นี่เรียกว่ามาเตือน สำหรับความดับไม่เหลือ ดับความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูหรือว่าของกูเสร็จแล้วมันก็ไม่มีผู้ใดที่จะอยู่ สำหรับเกิดแก่เจ็บตาย ทีนี้ มาพูดกันเรื่องการเตรียมตัวเตรียมใจ สำหรับจะดับไม่เหลือนี่ให้ละเอียดออกไปอีกสักหน่อย เตรียมตัวสำหรับดับไม่เหลือนี่จะแยกออกเป็นสามอย่าง หรือเป็นสามระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ให้มีความระลึกว่า เรื่องที่คนเราจะต้องประพฤติจะต้องกระทำ ในเรื่องโลกโลกต่างๆนานานั้น บัดนี้เราทำเสร็จแล้ว เราได้ทำครบถ้วนแล้วในการทำมาหากินเลี้ยงบุตรธิดา เพื่อนฝูงบิดา มารดา มิตรสหาย เราได้กระทำทุกอย่างแล้ว สำหรับเรื่องของโลก เรื่องในโลกเราทำเสร็จแล้ว นี่เรื่องหนึ่ง ระยะที่สอง นึกถึงเรื่องบุญกุศลต่างๆนานาเราได้ทำแล้ว เรื่องทานก็ทำแล้วเรื่องศีลก็ทำแล้ว สงเคราะห์ สัตว์ทั่วไปก็ทำแล้วสาธารณประโยชน์อะไรก็ตาม ที่เป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลเราก็ได้ทำเสร็จแล้ว ได้ทำเพียงพอแก่อัตภาพแล้ว ได้ทำเหมาะสมแก่การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้ว การที่จะบำเพ็ญกุศลให้มากเพียงไรเราก็ได้ทำเสร็จแล้วนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สาม คือทำความระลึกว่าพอกันทีโว้ย สำหรับที่จะเวียนว่ายไปในอาการอย่างนี้อย่างซ้ำๆซากๆนี้พอกันทีโว้ย พอกันทีสำหรับที่จะเวียนว่ายไปในสังสารวัฏ คือจะเกิดเป็นมนุษย์ มันก็ต้องประสบกับความเป็นอย่างนี้อีกพอกันที แม้ไปเกิดเป็นเทวดา ก็ยังจะต้องตายยังจะต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะกิเลสไม่ดีไปกว่ามนุษย์ พอกันทีสำหรับจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเป็นมนุษย์ ถ้าเราทำบุญกุศลสำหรับเกิดเป็นเทวดามันก็แน่นอน ที่จะเกิดเป็นเทวดา แต่ว่าเกิดเป็นเทวดาแล้วไม่ใช่ว่าจะพ้นทุกข์ มีกิเลสตามแบบของเทวดายึดมั่นถือมั่นตามแบบของเทวดา เป็นเหตุให้มีความทุกข์มีความกลัวแล้วก็มีความเจ็บไข้ทางจิตใจ คือกิเลสเบียดเบียนอยู่เสมอ ทำบุญเพื่อเกิดเป็นเทวดานี่พอกันทีโว้ย ที่นี้ แม้ว่าจะสูงไปกว่านั้นอีกคือบางครั้งบางคราวเกิดเป็นพรหม เป็นเทวดาชั้นสูง แต่แล้วมันก็มีตัวตน มีตัวมีตนมีตัวกูมีของกู สำหรับที่จะ ต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นเอง แม้เป็นพรหมยิ่งยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูยิ่งกว่าคนธรรมดาไปเสียอีกเพราะมันสบายมันก็ไม่ยิ่งไม่อยากตายมันก็ยิ่งยึดมั่น พวกพรหมก็มีตัวกูมีของกูที่เข้มข้น ไม่อยากจะตาย เพราะสบายมาก เลยยิ่งไม่อยากจะตาย ยิ่งไม่อยากจะตายมันก็ยิ่งกลัวตาย พวกพรหมก็ยังต้องเป็นทุกข์เพราะความตายแม้ว่าจะอยู่นานเป็นกัปเป็นกัลป์ ฉะนั้นพอกันที สำหรับการที่จะเวียนว่ายไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นพรหม เรียกว่าพอกันที สำหรับสังสารวัฏ เกิดเป็นมนุษย์อีกก็ไม่ไหว เกิดเป็นธรรมดาอีกก็ไม่ไหวเกิดเป็นพรหมอีกก็ไม่ไหวอยู่นั่นเอง ฉะนั้นพอกันที สำหรับสังสารวัฏ ขอให้ระลึกได้อย่างนี้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง รวมเป็นสามเรื่องด้วยกัน คือระลึกให้เห็นว่าเรื่องในโลกสิ่งที่จะต้องทำอย่างชาวโลกเราก็ได้ทำเสร็จแล้ว เรื่องบุญกุศล ก็ได้ทำเสร็จแล้ว เรื่องวัฏสงสารเวียนว่ายนี่พอกันทีพอกันที ควรจะดับไม่เหลือคือหยุดกันสักที เรื่องนี้สำคัญมาก ขอให้ทบทวนใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ว่าการที่จะตั้งใจดับไม่เหลือ เพื่อ ถึงความสงบสูงสุด นั่น ให้ระลึกหรือมองเห็นชัดอยู่ว่า เรื่องในโลกเรื่องสำหรับโลกอย่างโลกโลกเราทำเสร็จแล้วนี่เรื่องหนึ่ง เรื่องบุญเรื่องกุศลที่จะเกิด ในโลกอื่นเราก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ ไม่มีเหตุผลอะไรมากไปกว่าการเกิดอีก ในเรื่องพอกันทีสำหรับวัฏฏะสงสารการเวียนว่าย อันไม่มีที่สิ้นสุด นี่อยู่เป็นสามเรื่อง ล้วนแต่แสดงให้เห็นว่าพอกันทีพอกันที พอกันที ที่จะไปทำเรื่องอย่างโลกโลกในโลกนี้ หรือจะไปทำเรื่อง บุญกุศลสำหรับโลกอื่นก็พอกันทีพอกันทีสำหรับการเวียนว่าย ไปตามอำนาจของกรรม เราจะไม่ยึดถือกรรมจะไม่ยึดถือผลกรรมต้องการจะดับไม่เหลือจะพอกันที เพื่อไม่ต้องทนทรมานด้วยการเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป นี่แหละเรียกว่าหยุด กันที พอกันที สำหรับการเวียนว่ายตายเกิด ขอสมัครดับไม่เหลือ ดับไม่เหลือแห่งตัวกูแห่งของกู ดับไม่เหลือเย็นสนิทเป็นพระนิพพาน เดี๋ยวนี้เราก็มองเห็นอยู่แล้วว่า ความเจ็บไข้หรือความตายเป็นภัยที่คุกคาม เราไปรับเอามาเป็นของเรา มันกลับคุกคามเรา มันกลับกัดเรา มันเป็นสัตว์กตัญญู เราไปเอามาเป็นของเรา มันกลับกัดเรา เราไม่เอามาเป็นของเรา มันจึงจะไม่กัดเรา เราจะเอาชนะความเจ็บไข้หรือความตาย ให้ได้นี่เราจะต้องละความยึดมั่นถือมั่นในโลกเสีย ถ้าเรายังยินดียังหวังอะไรอะไรในโลกนี้แล้ว ความเจ็บไข้ความตายมันก็จะคุกคามเราจะบีบคั้นเราจะทรมานเรา ให้เรากลัวบ้างให้เราเสียใจบ้างให้เราเป็นทุกข์บ้าง ถ้าเราสลัด ทิ้งออกไปเสียไม่เลี้ยงมันไว้แล้ว มันก็บีบคั้นเราไม่ได้ ความเจ็บหรือความตายจะมาขู่เข็นให้เรากลัวเราก็ไม่กลัว จะมาทำให้เราเสียใจเราก็ไม่เสียใจ จะมาทำให้เราเป็นทุกข์เราก็ไม่เป็นทุกข์ คิดดูให้ดี เราเป็นทุกข์เพราะเรายังหวัง ที่จะอยู่ในโลก ยังจะติดอยู่ในโลก ยังจะติดอยู่ในสิ่งสวยๆงามๆที่เรารักที่เราพอใจ ในสังสารวัฏ พอเรามองเห็นว่านี่เป็นของมายาชั่วครั้งชั่วคราวหลอกลวงเราให้เป็นทุกข์ดังนี้แล้ว เราก็ไม่หวังที่จะได้เหยื่อ ได้ของสวยของงามของหลอกลวงอย่างนี้อีก ไม่หวังที่จะกินเหยื่อต่อไปอีกไม่หวังที่จะอร่อยอร่อยสนุกสนานในโลกนี้หรือในโลกสวรรค์หรือในโลกไหนก็ตาม ไม่หวังที่จะไปเกิดเป็นอะไรที่ไหนอีกทั้งหมด ให้มันเป็นเรื่องของมายาหลอกลวงชั่วครั้งชั่วคราว ทั้งนั้น เมื่อใด จิตมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอา ไม่มีอะไรที่น่าเป็น ไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกไหน ไม่ว่าชนิดนี้ หรือชนิดไหนไม่ว่าอย่างนี้หรืออย่างไหน หมดทุกอย่างแล้ว จิตก็จะน้อมไปสู่สันติ คือความสงบระงับดับไม่เหลือเอง เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่น่ารักน่าพอใจให้ยึดถือมันไม่รู้จะเอาอะไร มันก็น้อมไปเพื่อความดับไม่เหลือเอง ขอให้สังเกตดูดีๆ ธรรมชาติมันก็ช่วยมากอยู่อย่างนี้แล้ว บัดนี้จงทำในใจให้เห็นว่า ในโลกนี้หรือในโลกไหนก็ตาม ไม่มีอะไรที่น่าเอาไม่มีอะไรที่น่าเป็น ซึ่งหมายถึงยึดถือว่าเป็นของเรา มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ที่น่าเอาหรือน่าเป็น คือสันติสุขความสงบระงับแห่งจิตใจ ดับไปโดยไม่เหลือมีจิตใจเยือกเย็นเป็นนิพพาน เพราะจิตไม่ไปยึดมั่นในสิ่งใด ให้เกิดกิเลสหรือเกิดความเร่าร้อน จิตไม่ยึดมั่นสิ่งใด ให้เกิดกิเลสเป็นความเร่าร้อนนี่เรียกว่าจิตหลุดพ้นจิตสงบ จิตเยือกเย็นเป็นนิพพาน คำว่านิพพานนิพพานนั่นให้รู้ความหมายให้ชัด ว่ามันเป็นความเย็นแห่งจิต เพราะไม่มีความร้อนแห่งจิต เพราะไม่มีกิเลสของจิต เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นเหตุให้เกิดกิเลส นิพพานคือความเย็นเพราะไม่มีความร้อน เพราะไม่ต้องเวียนว่ายไปในสังสารวัฏเป็นนั่นเป็นนี่อย่างนั้นอย่างนี้เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย คือ ไม่มีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของกูเพราะไม่มีตัวกูดับตัวกูจะได้ นั่นแหละคือความดับเย็น ตัวกูเป็นที่ตั้งแห่งความร้อน ดับตัวกูจะได้ก็เป็นความเย็น ด้วยดีในข้อนี้แหละว่าความเจ็บไข้ มาเตือน ให้เรารู้สึกว่าพอกันที พอกันที พอกันทีสำหรับความเวียนว่ายไปในวัฏสงสาร มองเห็นภัยในความเจ็บไข้ มองเห็นภัยในความตาย แล้ว ก็อย่าไปหวังเหยื่อ ที่จะทำให้เกิดความเจ็บไข้หรือความตาย คืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ไม่หวังจะมีตัวกูหรือมีของของกูอะไรอะไรในโลกอีกต่อไป มุ่งหน้าเฉพาะต่อสันติคือความสงบระงับ ดับเย็นเป็นนิพพาน ไม่มีการเวียนว่ายอีกต่อไปเถิด เดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่เหมาะอย่างยิ่ง ที่เรา จะได้ เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งถูกต้องในเรื่องของวัฏสงสาร เดี๋ยวนี้เป็นโอกาสที่เราจะรู้จักความเกิดแก่เจ็บตายได้เป็นอย่างดี ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วจะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้อย่างไร ก็คือว่าไม่มีตัวกูไม่มีของกู สำหรับจะเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นของกู ปล่อยให้ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของสังขารไปเถิด ไม่เอามาเป็นของกู อย่างนี้เราเรียกว่าพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เห็นได้ดับเย็นเป็นนิพพานไม่มีวัฏฏะสงสาร ขอให้ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ถึงที่สุดเถิด ธรรมเทศนา ตักเตือน คนเจ็บไข้ สมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้